โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะท่านก็ได้มีการเดินทางลงพื้นที่จังหวัดพังงาค่ะเพื่อที่จะไปมอบนโยบายและการติดตามการดำเนินงานด้านการพัฒนาชุมชนโดยเน้นการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากการส่งเสริมบทบาทของสตรีและการพัฒนาผลิตภัณฑ์1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือว่าโอท็อปนั่นเองค่ะ อันนี้แรกวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะนางสาวศศิธรกิติธรกุลค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านลงพื้นที่จังหวัดพังงาค่ะเพื่อที่จะไปตรวจราชการและก็มอบนโยบายการดำเนินงานตามภารกิจของกระทรวงมหาดไทยและกรมการพัฒนาชุมชนโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพัฒนาการจังหวัดพังงาหัวหน้าส่วนราชการและก็มีผู้นำท้องถิ่นและประชาชนรวมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะก่อนที่จะเปิดพิธีค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะค่ะท่านได้มีการเยี่ยมชมนิทรรศการ การแสดงผลการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนประจำปี 2568 จำนวนทั้งแมท22 บูธค่ะการประกอบไปด้วยกองทุนแม่ของแผ่นดินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีชุมชนท่องเที่ยว1ตำบล1ผลิตภัณฑ์และการผลิตภัณฑ์โอท็อปนี่แหละค่ะ
ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับแกบอกการลงพื้นที่ครั้งนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบนโยบายขับเคลื่อนงานสำคัญของกระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะภารกิจของกรมพัฒนาชุมชนที่มุ่งเน้นยกระดับเศรษฐกิจฐานรากและก็ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนนะครับโดย ทุนชุมชนเนี่ยไม่ได้หมายถึงเพียงเงินทุนนะครับแต่ยังรวมถึงภูมิปัญญาวิถีชีวิตวัฒนธรรมทรัพยากรธรรมชาติและก็ที่สำคัญก็คือทุนมนุษย์ครับเป็นรากฐานสำคัญต่อการพัฒนาประเทศและการเสริมพลังองค์กรสตรีว่าเป็นกลไกสำคัญนะครับในการพัฒนาครอบครัวชุมชนและประเทศชาติโดยขอให้สตรีทุกระดับนะครับพัฒนาศักยภาพและบทบาทผู้นำเพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการพัฒนาชุมชนนอกจากนี้ยังเน้นย้ำนะครับนะในการพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือโอท็อปของจังหวัดพังงาให้มีมาตรฐานนะครับและก็สร้างความแตกต่างโดยนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มมูลค่านะครับผลิตภัณฑ์เช่นกัน เครื่องประดับมุกนะครับขนมเต้าซ้อเพื่อสามารถแข่งขันในตลาดต่างประเทศและในประเทศได้นะครับนะอันนี้สำหรับท่านนางสาวศศิธรกิติธรกุลเนี่ยท่านก็เป็นชาวจังหวัดกระบี่นะครับก็เป็นรัฐมนตรีป้ายแดงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนั่นเองท่านก็จะเข้าใจบทบาทเรื่องการท่องเที่ยวเป็นอย่างดีเพราะท่านคือเป็นเลขา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม นั่นแหละค่ะ
ท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่นะครับ
อืมค่ะก็จะได้มีความเข้าใจพี่ๆน้องๆสตรีที่มาทำงานตรงนี้นั่นเองค่ะ
นะครับก็ต้อนรับนะครับ
ค่ะ